กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา วันนี้วันพุธที่ 15 มิถุนายนกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับแต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ เอาละครับมารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับนายประภัสร์ โพธิ์สุทน รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวถึง กรณี จังหวัดในพื้นที่ปศุสัตว์เขต 3 ได้แก่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ยโสธรอำนาจเจริญและจังหวัดชัยภูมิได้มีกลุ่มบุคคล บริษัทแห่งหนึ่ง ดำเนินการขายผลิตภัณฑ์ด้าน เกษตรและเชิญชวนเกษตรกรเข้าร่วม อบรมโดยแอบอ้างโครงการสานฝันสร้างอาชีพและยกระดับรายได้เกษตรกร พร้อมทั้งให้เกษตรกรลงทะเบียนและแจ้งเก็บเงินค่ามัดจำ 6,500 บาท เพื่อแลกผลิตภัณฑ์ของบริษัทมูลค่า 40,000 บาท โดยจะเก็บเงินอีก 20,000 บาทเมื่อเกษตรกรกู้เงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ผ่านแล้ว ซึ่งเป็นการแสวงหาผลประโยชน์เข้าข่ายหลอกลวงประชาชน จึงขอแจ้งว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการของรัฐไม่ได้ขอข้อตกลงหรือความร่วมมือกับบุคคลกลุ่มบริษัทใดบริษัทหนึ่ง ให้เข้ามาช่วยเหลือและเรียกเก็บค่ามัดจำล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้น การกระทำดังกล่าวถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย และจะต้องถูกแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดี สำหรับโครงการสานฝันสร้างอาชีพและยกระดับรายได้เกษตรกรนั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ดำเนินโครงการมีวัตถุประสงค์ในการปล่อยสินเชื่อสำหรับใช้ในการประกอบอาชีพการเกษตรหรืออาชีพนอกภาคเกษตรหรือการลงทุนค้าขาย เพื่อเสริมรายได้ในครัวเรือนเน้นอาชีพที่มีตลาดรองรับชัดเจน มีการประกันราคารับซื้อผลผลิตสามารถสร้างรายได้ในระยะเวลาไม่เกิน 6 เดือน สามารถต่อยอดเป็นอาชีพที่มั่นคงต่อไปได้ในอนาคต ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ